อ่ะเพลงนี้มอบให้เชนเบอร์ลินฟัง นะเชนเบอร์ลินฟังนะ
ชื่อเพลงว่า
เมียหนึ่งโหล
เมีย12ของโผผินเพชรลันนา
ใช่
ผมเป็นคนรวยผมมีเมียต้องออดต้องอ่อยนัก
เมียต้องเมียเยอะเมียเยอะ
เมียน้อยผมมีด้วยกัน12 คน
โอ้
เมียใหญ่เมียน้อย
เมียหลายใจอีพอ
บ่เคยห่วงกังวลมีความสุขนะด้วยกันเรือล้นนะเมียแต่ละคนละช่วยกันทำกิน
โอ้ใส่กันเห็นเวียเห็นงานหาอยู่หากิน
หากินแล้วกันคนละอย่างคนที่หนึ่งคือไม่เป็นลูกจ้างคนที่สองนั่นขายลาบขายแดง
ขายลาบขายลาบขายโอติน
เมียคนที่สามทำไร่ทำสวนทางป่าขุดดิน
คนที่สี่ขายผ้าเป็นชิ้นใส่ลอกิ้งขายตามหนทาง
เฮ้ย
คนที่ห้าคือนั่งขายปลาขายกบขายเขียด คนที่หกก็เป็นคนขี้เกียจนั่งอยู่แต่บ้านใส่ส่งขาขาว
โอ้
เมียคนที่เจ็ดขายขี้ขยะและน้ำมันยางคนที่แปด นั่นน่ะไปเป็นช่างซอหากินทั่วแดน เมียคนที่เก้าเดินข่าวเขาใจก็ได้คน
ไรวันละ4 บาท
อาจขายแค้น
เมียคนที่10ชอบไปซ่อน
ป่าลาแลน
คนเป็น
คนเต้นคนเต้นเข้าป่าละแลนสมบุกสมบัน
เข้าป่าล่าเล่น
อยู่นะบ่ได้ถึงบ่
ใจจางจะไปซ้อหอยหาหอย
แข่งเอาไป
ขายทุกวันขายทุกวัน
คนที่12ครอบครัวจึงบอกให้กันเป็นคนยาก
การกลับบ้านหาเขาตั้งน้ำหาหลัวดังไฟ
โอ้โห
เดี๋ยวผมจึงใจดีขนาด
อาชีพทุกคน
โอ้โหแล้วมันจะเอาเวลาไหนไปปั้นหำตากวะเนี่ย เมียตั้ง12 คน ของ โผผิน คนคนแล้วโผผินแล้วนะ
เพชรลานนา
เพชรลานนา โอ้โหศิลปินทางเหนือนะ โผผินเพชรลานนา
โอ้
กับรอไว้นะมีเมีย12 คน
อาชีพไม่เหมือนกัน
เมื่อกี้อาชีพทั้ง12 คนก็ได้บรรยายไปแล้ว
จึงใจดี ขนาดมือในวิทย์ ได้ขาดทักษะเบอร์บ้าเพราะว่าคนไหน มีเมียเป็นโหลแล้วบ่มือกังวลนะ
ไม่ให้
ใจนะผมนอนปากขวาผมนอนปากซ้ายผมเป็นพี่ไอ้นอนกลางคู่
โอ้ผินกี่ให้นอนกลางเลย นอนตรงกลาง
ผมเห็นตัวอ้ายตัวอ้ายเขามีอ้ายเหมือนเราอีสานเลยอ้ายนอนกลางทุกคืน
โอ้โห โผผินนี่พร้อมแล้วที่จะซ้ายหรือขวาก็ได้ปั้นหำต่างกันจัด
ก็เริ่มเบื่อโผผิน เจนเบอร์ลินฟังเด้อ